Live ไปแล้ว พี่เมย์เสียบตูดไมค์ให้หน่อย สวัสดีจ้า ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมาก แค่หิว ตั้งแต่เช้ายังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยก็เลย มีตกไปนิดหน่อยนะจ๊ะ มีตกไปนิดหน่อย แต่ก็นี่หิวขอกำลังจะมุ่งหน้าไปลพบุรีต่อนะครับ อาจจะมืดภารกิจวันนี้อาจจะเสร็จมืด แต่ก็ขอแวะกินข้าวปั๊มแป๊บหนึ่งนะครับ
เพราะอะไรถึงแวะกินข้าวปั๊ม
มันไม่มีที่อื่นให้แวะ พกถ้วยร้อนมาด้วยครับลูกเพจ ถ้วยร้อน มีแค่น้ำเปล่า เอาใส่ข้างใต้ตรงนี้มันจะมีถุงร้อน ถุงทำความร้อนอะ แล้วน้ำมันก็จะเดือดปุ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 ดแล้วมันก็จะมีถ้วยซ้อนอยู่ในนี้อันหนึ่งเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วก็เทน้ำเปล่าใส่อีกรอบนึง ก็เหมือนเราตั้งหม้อตั้งเตาแก๊สขนาดย่อมตั้งใส่ตรงเนี้ย ก็กินสะดวกเลย
ไม่ได้ยินเหรอ เมื่อกี้ยังได้ยินอยู่เลยนะ
จริงเหรอ ลูกเพจเสียงชัดเจนไหม หวัดดีจ้า
ได้แล้วเนาะ
อ๋อ โอเค โอเค ภารกิจส่ง PPE วันนี้ ยังไม่เสร็จนะ
เรื่องของตาม
เดี๋ยวหนูจะต้องไปที่ลพบุรีต่อนะลูกเพจ ตอนนี้แวะปั๊มดูเงียบเหงามากเลยอะปั๊มตรงเนี้ยนะครับ จากปกติมันดูใหญ่มากเลยนะ มันน่าจะคึกคักมากมายแต่ด้วยสถานการณ์โควิดอะเนาะ แวะปั๊มกินข้าวค่ะ ไม่มีอะไรมาก ถ้วยร้อนได้แบรนด์ถ้วยร้อนมา กินข้าวกับอะไรกันจ๊ะ ทีมคาราวานส่ง PPE ขอพักกินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ อร่อยอ่ะ สวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับ คือมันง่ายมากเลยอ่ะ มือนี้ก็รอดไปอีกหนึ่งมือแล้วนะคะเพราะอะไรเพราะได้ถ้วยร้อนนะครับแบรนด์ถ้วยร้อนเดี๋ยวก่อนใส่ไว้ก่อน แบรนด์ถ้วยร้อนช่วยชีวิตไว้นะ ในนี้มันมีเห็ดหอมให้ด้วยลูกเพจน่ารักมากเลยอะ เวลาไปต้ม ฝนตกไหม ไม่ตกครับแต่ว่าเป็นบางช่วงที่มันจะตกอะลูกเพจ บางช่วงนิดหน่อยอะครับ ส่งเสร็จ กลับเลยเหรอครับ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเต้ยจะมุ่งหน้าไปที่ลพบุรีต่อแล้วก็เสร็จแล้วคิดว่าน่าจะกลับเลยภารกิจคงจะเสร็จมืดไปถึงกรุงเทพคิดว่าน่าจะเลยเคอร์ฟิวนิดหน่อยแต่ว่าน่าจะคุยกับพี่ๆเขาได้นะครับเบื้องต้นเราแจ้งให้ทราบแล้วด้วยแล้วก็รถของเราก็มีแจ้งไว้ด้วยว่า เป็นส่ง PPE เพื่อด่านหน้าด้วยนะครับพี่ๆ ต้องเข้าใจนะเพราะเราก็ทำงานเพื่อด่านหน้าเหมือนกันนะพี่ๆตำรวจก็ น่าจะเข้าใจง่ายอยู่นะครับ สู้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 เต้ยสู้สู้จ้ากินข้าวแป๊บเติมพลังก่อนลูกเพจกินข้าวกับอะไรกัน ไลฟ์นี้ยังไม่เดินทางไม่มีอะไรเลย จะมาบ่นแล้วก็จะมาเมาส์มอยกับพวกเธอเฉยๆค่ะคุณลูกเพจ อะไรอ่ะมองไม่เห็นคอมเมนต์ ไม่เปิดผับทุกวันศุกร์แล้วหรอ ช่วงนี้มันเครียดนะมันเครียดเกินไม่ใช่มันเครียดแต่ว่ามันมีติดปัญหาเรื่องระบบนิดหน่อยเรื่องลิขสิทธิ์อะลูกเพจลูก มันเรื่องเรื่องลิขสิทธิ์เพลงน่ะ มีติดปัญหาเรื่องตรงนั้นมันก็เลยไปต่อไม่ได้เสียดายเหมือนกันเนาะน่าจะมีตอนนี้ไม่มีผับละเป็นผับที่ไปก่อนเปิดเต้นเพลงเต้นคนเดียวไปก่อนนะ ไม่ได้แดนโชว์ลูกเพจเลยอะช่วงเนี้ย เสื้อสีสดใสมากจ้าใช่เสื้อก็แดงรถก็แดง ไม่แดงไม่มีแรงเดินนะจ๊ะ ทำให้อร่อยสู้ๆจ้า อร่อยมาก สะดวกสบายมากคือมีถ้วยร้อนอะ เชิดใส่กาต้มน้ำไปเลยจ้ะ จบได้ภายในถ้วยเดียวแล้วก็น้ำอีก1 ขวดนะฮะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ รสคาโบนาร่าเขามีทั้ง3-4 รสชาติในลูกเพจ คาโบนาร่ามีชาบูน้ำดำมีรสกิมจิ แล้วก็รสก๋วยเตี๋ยวเรือเฮ้ยอร่อยทุกอันเลยอ่ะไม่น่าเชื่อว่าในถ้วยร้อนแบบนี้มันจะทำรสชาติได้แบบอร่อยกลมกล่อมทุกอันเลยอ่ะ ลองไปหาซื้อมากินกันนะ เงินเยอะๆจะได้มีแรงช่วยสังคมต่อไป <laughs> ช่วยอยู่แล้วเต็มที่มากๆนะครับนกบินผ่านหัวลูกเพจ อย่ามาขี่ใส่ขาอย่ามาขี่ใส่ถ้วยร้อนคอยเด้ แซ่บบอกครับแซ่บอีหลีนกเยอะมากลูกเพจ กลัวมันขี้ใส่มากเลยอ่ะ ขี้ใส่หัวยังพอทนอย่ามาขี้ใส่ถ้วยเดี๋ยวฉันซดน้ำอยู่แล้วขี้ลงมาแหมะแล้วก็อร่อยอะไรเงี้ยเนาะ แวะพักกินข้าวจ้าขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณที่ เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้เขาเรียกข้าวเหรอก็มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเหมือนข้าวนั่นแหละ คุณพี่ อย่ามาย้อนคอย น่าทานครับผมหนูเหรอหนูน่าทานเหรอหรือว่าของกินน่าทาน <laughs> หลงตัวเองไปอีกแล้วหนึ่งยังไม่ค่ำเลยที่ไหนคะใช่ใช่ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้6 โมงจะทุ่มแล้วเนาะไม่น่าเชื่อฟ้ายังสว่างอยู่เลยอ่ะ พวกเธอฉันต้องรีบกินละ ต้องรีบกินแล้วก็ต้องรีบออกเดินทางต่อ ไปลพบุรีพี่ๆเขารออยู่ แต่ว่ามันทนหิวไม่ได้จริงๆเนี่ยก็เลยต้องแวะกินหน่อยอะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยขอบคุณมากครับ สู้ๆขอบคุณครับ พี่อุดรขอบคุณมาก ประหนึ่งเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ TikToker YouTuber Influencer เพราะสวยอะเนาะ มักหลายเด้อเว้าอีสาน <laughs> จริงๆหนูเป็นคนเหนือนะแต่ว่ามีหมู่อีสานหลายก็เลยเบาใดอยู่เบาบ่ใครทอง จักปันใดดอก ถึงไหนแล้วครับด้วย หนูอยู่ปั๊มที่จังหวัดไหนไม่รู้อะ <laughs> แต่ว่ารู้ระหว่างทางนครสวรรค์ไปลพบุรีแน่ๆครับพี่คิดว่าอีกประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆแต่ว่ามันทนหิวไม่ไหวก็เลยขอแวะกินข้าวก่อน มาลพบุรีแถวไหนเต้ยไปแถว ชัยบาดาลครับเดี๋ยวจะไปที่ชัยบาดาลที่รพสตเขาแหลมจ้ะ ส่งต่อ PPE ที่ไหนของลพบุรีจ้ะที่เขาแหลมจ้ะพี่ สู้ๆไปค่ะโอเคดูแลตัวเองด้วยใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลงพื้นที่ต้องใส่ PPE ด้วยนะครับป้องกันตัวเองจากพี่เขาป้องกันพี่เขาจากตัวเราด้วยนะครับช่วงนี้ต้องเว้นระยะห่างเนาะ เดินทางปลอดภัยขอบคุณมากครับ รักจังทุกคนน่ารักจัง ทำอะไรกินข้าวจ้ะพี่ หิว แวะปั๊มกินข้าวแป๊บนึง ถ้วยร้อนก็เลยมาเมาส์มอยกับลูกเพจระหว่างนี้เดี๋ยวจะรีบเดินทางไปต่อลพบุรีแล้วจ้ะ พี่จันถามหนูว่าทำอะไรกินข้าวอยู่ กินถ้วยร้อนก็ได้อ่ะไม่บอกกินข้าวก็ได้ เดินทางปลอดภัยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอ้มีแต่คนอวยพรเว้ย ใจดีนะครับใจดีดีใจหลายแหม เหนื่อยก็พัก รักก็อะไรนะรักก็กอดใช่ใช่ใช่เนาะ การได้กอดใครสักคนนี่มันก็ดีเหมือนกันนะกอดผู้ชายอ่ะ หนูใส่เสื้อสวยอะไรหนูใส่เสื้อสีสวยน่ารักอ๋อใช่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 เสื้อสีสวยไงคนก็สวยอีกไม่งั้นไม่ได้หรอก คนไม่สวยใส่แล้วไม่สวยเลยนะบอกเลย เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับ เอาละลูกเพจหนูจะต้อง นกร้องดังมาพี่นกบินผ่านหัวหนูเยอะมากกินข้าวไปก็ กลัวมันขี้ใส่ถ้วยไป กินน้ำแป๊บ เดี๋ยวต้องรีบไปต่อลพบุรีแล้วจ้ะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมืดแล้วแหละภารกิจวันนี้คิดว่าน่าจะเสร็จมืดนะครับ เดินทางปลอดภัยขอบคุณมากครับ รอดชีวิตไปอีกหนึ่งมื้อจ้ะถ้วยร้อนไปหากินเด้อ กินง่ายกินสะดวกแวะปั๊มก็ได้กินมีน้ำ1 ขวดพอจบ ไม่ต้องง้อเตาแก๊สเชิดใส่กาต้มน้ำไปเลยค่ะ กินเร็วๆแม่เดี๋ยวติดคอใจเย็นๆหนูกำลังจะไปแล้ว แม่จันเร่งแล้วทุกคนไปละ เดี๋ยวลงไลน์แล้วนะแล้วเดี๋ยวจะไปลพบุรีต่อละรอติดตามภารกิจนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูแล้วก็ จะรวมเป็นอัลบั้มภาพแล้วก็เป็นข่าวลงในเพจอีเต้อีจันแล้วก็ในเพจอีจันนะจ๊ะรอติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อไปแล้วจ้า เดินทางปลอดภัยในช่วงโควิดแบบนี้ใช่ใช่ใช่ ตรงนี้ไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะเดี๋ยวลงพื้นที่ต้องใส่ PPE ด้วยนะครับลูกเพจป้องกันตัวเองจากพี่เขาป้องกันพี่เขาจากตัวเราป้องกันกันและกันนะครับ เตยน่ารักค่ะขอบคุณมากไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่ลพบุรีนะครับ มีผักติดฟันหรือเปล่า